ชาวบ้านในจังหวัดขอนแก่นนำคลิปออกมาร้องเรียนค่ะหลังจากทนพฤติกรรมของกำนันสาวรายหนึ่งไม่ไหวที่ไปร่วมเล่นไพ่จึงอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาตรวจสอบเอาผิดทางวินัยหน่อย
เอามากันนั่น จับสิ จับแล้วเนาะไม่จับสิ
จักใบ
สาม
ได้ใบ
สาม
ได้ใบ
สาม แม่นี่บ่ละเอียดละเอียดมาก
โอ้โหในคลิปนี้ชัดเจนเลยนะคะเรียกชัดเลยกำนันกำนันส่งมากี่ใบสามใบนี่เป็นคลิปที่ชาวบ้านถ่ายไว้ขณะที่กำนันหญิงคนหนึ่งในพื้นที่อำเภอบ้านแฮดจังหวัดขอนแก่นกำลังนั่งเล่นไพ่กับชาวบ้านอย่างสนุกสนานแล้วเล่นในงานศพด้วยนะคะโดยคลิปนี้ชาวบ้านก็ได้ส่งให้สมาชิกอบตคนหนึ่งก่อนที่จะมีการนำมาโพสต์ลงโซเชียลโดยผู้โพสต์ชี้แจงว่าชาวบ้านทนพฤติกรรมของกำนันคนนี้ไม่ไหวก็เลยส่งคลิปนี้มาให้โดยในคลิปนั้นเกิดขึ้นเมื่อวันที่สองมกราคมปีที่แล้วซึ่งขณะนั้นยังไม่ทำอะไรเพราะคิดว่าเดี๋ยวจะติดตามดูพฤติกรรมของกำนันหญิงรายนี้และเดี๋ยวจะดูซิว่าพอทราบเรื่องแล้วเนี่ยติดตามพฤติกรรมจะแก้ไขอยู่อยู่หรือไม่กระทั่งเวลาร่วงเลยไปกำนันยังคงมีพฤติกรรมยุ่งเกี่ยวกับการพนันทุกชนิดและส่อแววทุจริตด้วยจึงตัดสินใจเข้าร้องเรียนที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดขอนแก่นเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาแล้วก็ยังไม่มีการตอบรับว่าดำเนินการถึงขั้นไหนแล้วผ่านไปหนึ่งปีกำนันรายนี้ยังคงทำงานอยู่ที่เดิมจึงนำคลิปดังกล่าวมาโพสต์ลงในโซเชียลเพื่อขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เข้ามาตรวจสอบเอาผิดทางวินัย
อดอวนกันมากทีนี้ปัญหาหนักสุดก็คือเกิดเกิดเมื่อวันที่ยี่สิบกันยายนเป็นการชำระเงินคืนเงินต้นพร้อมดอกเบี้ยของกองทุนหมู่บ้านซึ่งมีซึ่งมียอดเงินที่สูงถึงสองล้านกว่าบาทเขาก็ ไม่ยอมเอาเงินตรงนี้เข้าบัญชีกองทุนหมู่บ้านที่ผ่านมาไม่มีใครกล้าแย้งเพราะว่าเขาเป็นถึงกำนันทีนี้มันเหลืออดของชาวบ้านแล้วเขาก็เลยมาฝากฝากแม่เนี่ย
ทีมข่าวได้สอบถามกำนันหญิงทางโทรศัพท์นะคะก็ได้มีการชี้แจงว่าเห็นคลิปนี้แล้วยอมรับว่าเล่นไพ่จริงๆส่วนคำกล่าวหาอื่นๆที่มีการโพสต์ในโซเชียลนั้นไม่เป็นความจริงเนื่องจากสมาชิกอบตคนนี้เคยเป็นคู่แข่งกันมาก่อนในสมัยที่ลงสมัครเป็นผู้ใหญ่บ้านคือตัวเธอก็ชี้แจงแบบนี้นะคะอย่างไรก็ตามทีมข่าวของเราก็ได้ไปสอบถามยังศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดขอนแก่นเบื้องต้นนั้นเขาบอกว่ายังไม่ทราบเรื่องดังกล่าวว่ามีการร้องเรียนเข้ามาผ่านศูนย์ดำรงธรรมแต่ทั้งนี้ทางศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดก็จะมีการตรวจสอบอีกครั้งว่ามีการร้องเรียนเข้ามาหรือไม่เพื่อดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปค่ะ
ครับ